โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับนะ อยู่กับผมเช่นเคยนะ ในเกม Ragnarok Online นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะครับผมนะอ่าเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมนะ รองรับทุกระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมสามารถดาวน์โหลด ลิงก์ได้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผม โอเค ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเคิร์ฟคลาสสิกถึงใส่ชุดอ่า sniper นะ ถึงใส่ชุดของ high class นะครับผมนะ เป็นแค่ costume ที่ สามารถใส่แล้วสามารถเปลี่ยนจากชุดคลาสแรกเป็น high class ได้นะครับผมนะ ซึ่งผมก็ ทั้งตัวเนี่ยคอทั้งตัวก็เพิ่งยืมพี่ผมมานะ โอเคก็ขอบคุณเครดิต สำหรับ ชุดคอสนะครับของพี่ศักดิ์ชัยด้วยนะของพี่ซิ่งนะ โอเคก็วันนี้ จะมาลองเปรียบเทียบดูนะครับผมนะ ระหว่างอ่าใส่คอร์สฟาร์มเนี่ย กับไม่ใส่คอร์สฟาร์มเนี่ยอ่าอันไหนมันจะแบบว่า drop ดีกว่ากันนะครับผมนะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมไม่ใส่คอร์สฟาร์มนั่นคือแบบ แทบไม่ drop เลยอ่ะ ผมไปหาคอมเกือบ ร้อยตัวนี่คือแม่งไม่ drop สักชิ้นเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปทดสอบ กำแรกด้วยการใส่คอร์สเต็มตัวก่อนเลยนะ อ่า ใส่คอร์สเต็มตัวหนึ่งกรัมนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกรัมที่สองเนี่ย แบบไม่ใส่คอร์สนะว่าจะตก ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ อ่าโอเค ตอนนี้อันนี้เป็นกัมเก่านะเหลือสองนาทีเดี๋ยวผมกดซ้ำเลยนะอ่าผมจะใช้กัมแบบเดียวกันแล้วกันนะ อันนี้กัมแบบ กัมของสตรีมเมอร์นะครับผมนะ อ่าผมดูเลยนะ เดี๋ยวมันเริ่มเลยตั้งแต่กัมแรกเลยนะ เนี่ยเมื่อกี้ผมมาแบบไม่ใส่คอร์สนะ คือผมยิงเนี่ย แบบนี้ประมาณหกนาทีอ่ะ คือยังไม่ drop สักชิ้นเลย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ผมไม่มีคอร์สหรือว่า เป็นที่อัตราการ drop เนี่ยมันยากขึ้นกว่าปกติ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมเคยมาล่านะ ช่วงแรกๆเลยนะ ที่ผมเคยมาล่าเนี่ยหนึ่งกรัมผมเคยได้ยี่สิบห้าอันนะ คือช่วงนั้นก็มีคอร์สแหละ แต่ก็ไม่ได้คอร์สโหดขนาดนี้นะ ไม่ได้คอร์สเต็ม ไม่ได้คอร์สเต็มขนาดนี้นะ เออผมก็ยังได้ยี่สิบห้าอันเลย แต่คือว่ารอบเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันเป็นที่เพราะผมไม่มีคอร์สหรือเปล่า ผมเลยแบบว่า drop ยากอ่ะ อืม หรือว่ามันเป็นที่ อ่ะ กูว่าเป็นที่คอร์สแล้วมั้ง <laughs> ไอ้เหี้ย อันแรกแม่งมาแล้ว อัน เอ้ย อันที่สองมา กูว่ากูบิดแล้ว จริง เดี๋ยวคอร์สอันเนี้ยเดี๋ยวบิดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วกูบิดเลยว่ะ กูว่านะ กูว่ามันเป็นที่คอร์สแล้วว่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความต่างระหว่างคอร์สกับไม่คอร์สนะ อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูช่วงหลังกันเลยว่าใส่คอร์สแล้วมันได้กี่ชิ้นนะ อ่า กับว่าไม่ใส่มันได้กี่ชิ้นแต่ เฮ้ย สองอันแรกมันมาไวมากนะ จากความรู้สึกคือแบบ เฮ้ย แม่งเป็นที่คอร์สเปล่าวะ เออ ความรู้สึกแม่งเป็นที่คอร์สเปล่าวะ เมื่อกี้นี้ผมมายิงหกนาทีแม่งไม่ drop สักอันเลยนะ เออ กูว่าน่าจะใช่นะนะ แม่งมาสามอันแล้ววะ กูว่าคอร์สแล้วมั้ง ดู ดูทรงแล้วกูว่าคอร์สแล้วมั้ง ใช่แล้วครับ ไม่สนิทบิดหมดนะ ถ้าไม่สลดผมบิดอีกนะครับผมนะ อืม ทวงเหลือครึ่งหน้าบึ้งหน้าบึ้งหายกันนะครับผมนะ เฮ้ยผมว่ามาอยู่นะ ผมไม่อยากยิงตอนไม่ใส่คอนแล้ววะ เพราะผมใส่คอนแล้วมัน พอมาเรื่อยๆมัน drop เรื่อยๆมันเพลินๆน่ะ เดี๋ยวพอกำหน้าผมไม่ใส่คอนเนี่ยผมเครียดแน่เลยวะ คือผมเครียดแน่เลยวะเนี่ยมันมาเรื่อยๆมันสนุกนะ คือยิงเรื่อยๆแบบว่าเออยี่สิบตัวมาทีนึงอะไรอย่างเงี้ย นะ คอร์สบวกสามยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ยี่ห้าเอ้ยคุณศักดิ์ชัยลองนับคอร์สให้หน่อยดิ คุณศักดิ์ชัยลองนับคอร์สให้หน่อยว่าคอร์สคุณศักดิ์ชัยทั้งหมดเนี่ยมันรวมแล้วกี่เปอร์ เอานับเอานับที่บวกด้วยนะ เออพี่ซิ่งพี่ซิ่งลองนับให้ผมหน่อยดิ เนี่ยคอร์สของพี่อะทั้งหมดเฉพาะคอร์สอะเออคอร์สเนี่ยคอร์สแปดชิ้นเนี่ย รวมกันทั้งหมดอะคิดคิดค่าบวกด้วยนะ ว่าทั้งหมดมันกี่เปอร์เซ็นต์ผมอยากรู้เปอร์เซ็นต์ของมัน ทำไมมันต่างกันได้ขนาดนี้วะโหดูดิ ยิงยิงสองตัวติดมายิงสองตัวติดมา โอ้โหผมว่าไม่กดกรรมนี่ตายแน่เลยวะ เออผมว่าไม่กดกรรมนี่ตายแน่เลยวะส่วนตัวผมเนี่ยมันต้องต้องมีคอร์สบ้างแล้วแหละ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยโอ้โหดูดินี่แค่ยังไม่ สิบห้านาทีแรกดูอะ สิบห้านาทีแรกจะยี่สิบอันแล้วอะ โอ้โห ไม่มีคอร์สกูร้องไห้แน่เลยไว้ไม่ใส่คอร์สมากูร้องแน่เลย ผมแม่ง drop ดีจัดเลยว่ะใส่คอร์สอะ drop เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาแบบเอาแบบเอาคิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดที่หลังก็ได้ เดี๋ยวผมไปคิดที่หลังให้ก็ได้ อ่าโอเคก็ อันนี้สิบห้าทีแรกของการใส่คอร์สนะครับผมนะ โอ้โหดูกี่อันเนี่ย สิบเจ็ดอันนะเดี๋ยวผมให้มาดูนะโอเคเว็บแรกเอ้ยสิบห้าทีแรกได้มาเจ็ดอันนะครับเอ้ยสิบเจ็ดอันนะ โอเคเดี๋ยวมาดูสิบห้าทีหลังว่า โหได้เยอะนะมากเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ใส่คอร์สผมว่าตายแน่เลยว่ะไม่ใส่คอร์สผมว่าไม่ drop แน่เลยนะ โอเคเดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวไปลองดู ไปเดี๋ยวไปดูสิบห้าทีหลังกันเลยดีฝ่า โอเคมาถึงช่วงสุดท้ายของกัมนะ อ่าช่วงสุดท้ายของกัมที่ใส่ costume นะครับผมนะสิบห้าทีหลังไม่ค่อย hot เหมือนสิบห้าทีแรกนะได้ยังยังมีที่ตัวอยู่แค่แปดชิ้นเองนะครับผมซึ่งกัมมันก็ เหลืออีกสามสิบวิแล้วนะครับผมนะแต่ถ้ารวมกันก็ยี่สิบกว่าเลยนะซึ่ง rate ค่อนข้างที่จะ drop ดีอยู่ อืมอันนี้พูดถึงในการใส่ costume นะ แต่เดี๋ยวผมถอด costume เนี่ยไปต่อยกัมหนึ่งเนี่ยผมว่าน้ำตาผมไหลแน่เลยว่ะผมว่ามันเป็นที่คอร์สแน่เลยว่ะที่มัน drop ยากๆเนี่ย คือใส่คอร์สเต็มมีผลอย่างแรงเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมไปคำนวณให้ดูอีกทีนะว่าใส่คอร์สแล้วเนี่ยมันเพิ่มมา จากเดิมกี่กี่เปอร์เซ็นต์นะอืมคอสเต็มตัวทั้งหมดนะอืม โอเค หมดแล้วนะกรัมผมนะโอเคก็ รอบแรกได้มาสิบเจ็ดชิ้นใช่ไหมรอบหลังได้มาอีกแปด อ่ารวมเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสี่ใช่ไหม ยี่สิบห้าป่ะ แปดสิบเจ็ด อ่าได้มายี่สิบห้าชิ้นนะครับผมนะ โอเคกัมที่ใส่ costume เต็มได้มายี่สิบห้าชิ้นนะโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่า ใส่ costume เต็มทั้งหมดเนี่ยคือมันจะ ได้ทั้งหมดกี่กี่เปอร์เซ็นต์วะ เออ ผมนับผิดนะผมนับเลขผิดวะ โอเคก็ อันนี้สิบหกเปอร์ สิบหกอันนี้สิบสี่เปอร์ อันนี้สิบสองเปอร์อันนี้สิบเปอร์อันนี้ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่เปอร์เพราะบวกสามนะส่วนสามอันเนี้ยมันอย่างละแปดก็เป็น แปดสามยี่สิบสี่เหมือนกันใช่ไหมรวมทั้งหมดแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับผมนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เมื่อกี้ผมคิดอะไรของผมวะทำไมผมคิดผิดวะ ผมไม่ใช้เครื่องคิดเลขมานะมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะหรือผมอาจจะคิดผิดไป ไปไปชิ้นหนึ่ง น่าจะคิดหายไปชิ้นหนึ่งมั้งเพราะมันหายไปแปดเปอร์นะไม่ใช่เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าโอเคก็ ประมาณนี้ เออเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว โอเคมา อันนี้กำเดียวกันนะกำแบบเดียวกันเลยนะครับผมนะมา มาดูแบบไม่ เอ้ยมันก็มาอยู่นะมาดูแบบไม่ใส่คอร์สนะครับผมนะแต่ผมว่าน่าจะได้ไม่เกินแบบใส่คอร์สอะ อาจจะ drop บ้างนะครับผมแต่น่าจะ น่าจะสู้ใส่คอร์สไม่ได้นะครับผมเพราะเปอร์เซ็นต์มันต่างกันแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะที่ผมคำนวณให้เมื่อกี้นี้ ในคิดสภาพแบบถ้าคนแบบ ไม่มีคอร์สเลยแล้วแบบมาล่าผมว่าน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ใครที่เล่นบ่อยๆเล่นเซิร์ฟนี้ประจำประจำก็ เก็บตังค์แล้วก็ซื้อคอร์สเอานะอ่าซื้อคอร์สทีละส่วนทีละส่วนใส่นะเพราะว่า เดี๋ยวเปรียบเทียบความต่างของคอร์สรู้เลยนะ คือเนี่ย ไปไปมามา drop ห้าสิบชิ้น <laughs> ผมว่ามีคนขายคอร์สทิ้ง ถ้าคือไม่ใส่คอร์สแล้ว drop ดีกว่าผมว่ามีคนขายคอร์สทิ้งแน่นอน โอ้โหเงียบเลยครับ โอ้โหว่าเวเลย โอ้โหว่าเวเลยครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าเวเลยครับ หว่าเวเลยหว่าเวเลย เหงาเลยโอเคเดี๋ยวจบกรรมนี้เดี๋ยวผมก็ ลง stream แล้วนะครับผมนะจบกรรมนี้ผมลง stream เลยนะเดี๋ยวผมจะไปตัดคลิปอีกแล้วคลิปนี้ผมก็จะลงวันนี้เลยนะครับ ลงแม่งตอนกลางคืนนั่นแหละ กลางวันไม่ได้เปิดคอมร้อน <laughs> คอร์สสามคอร์สคัสสามต้องมาแล้วใช่ต้องมาแล้ว เอ้ยมาวะ มาดิวะ เอาหน่อยเว้ยไม่มีคอร์สเอาหน่อยเว้ยอย่าให้น้อยหน้าเว้ยเอาหน่อยเว้ย แต่พี่ว่ามันมีผลต่อการลากการ์ดใช่ครับผม ผมว่าว่างั้นแหละ อุ้ยมาอยู่นะ แต่ว่ามันก็มีผลต่อของด้วยแหละผมว่ามันไม่น่าจะถึงหรอก เออถ้าถึงว่าเกินไปนะ ถ้ามันยิงได้ถึงยี่สิบห้าอันนี้มันก็เกินไปนะมันไม่ได้ใส่คอร์สอะไรเลยสักชิ้นเลยนะ คอร์สปีกห้าเบอร์ก็ไม่ได้ใส่นะ เฮ้ยแต่มันก็ drop อยู่นะ ทำไมรอบแรกสุดเลยที่ผมมาก่อนทำคลิป หกนาทีมันไม่ drop สักชิ้นเลยวะ หรือผมยังวิ่งรัวไม่พอ หรือผมยังเคลียร์มอนช้าไปหรือยังไงวะ รอบนี้แบบ อุ้ย รอบนี้มารัวๆเลยนะ อ่าวิ่งหมดต้องกลับไปเอาวิ่งว่ะ ต้องเอากลับไปเก็บในคลังด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นมันมัน มันพกวิ่งไม่ได้เพราะว่าไม่เวลาไม่ใส่คอร์สแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำมันจะไม่เพิ่มน้ำหนักเลยน้ำหนักมันจะไม่พอนะ โอเครอบที่แล้วผมมาเนี่ยอันนี้แบบไม่ไม่ใส่คอร์สนะรอบแรกผมมาเก็บไปห้าอัน แล้วก็เก็บไปอีกสิบอันนะครับผมนะรอบเนี้ยรอบมารอบที่สามผมเก็บอีกห้าเป็นยี่สิบอันนะ โอเคตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเออห้านาทีเนี่ยแล้วมันจะได้เพิ่มมาอีกสักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาดู สรุปกันว่าใส่คอร์สกับไม่ใส่คอร์สเนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ แต่บางทีมันก็เปรียบเทียบไม่ได้นะเพราะว่า มันก็อาจจะอยู่ที่จังหวะด้วยนะ มีคนซิปตัวพีทผมเฉยเลยวะ ขอตังค์แน่เลยวะไม่มีนะ มีอยู่หมื่นเดียว โอเคถ้าห้านาทีนี้มันมาอีกห้าชิ้นนี่คือ <laughs> คือมันเกินหน้าเกินตา costume แล้วนะ มันเกินหน้าเกินตาแบบใส่คอร์สแล้วนะ เฮ้ยแล้วผมลืมไอ้นี่ว่ะ โอ้ยิ่งรีบๆอยู่
หยุดหายใจจะพาไปเลี้ยงแซลมอนอย่างงอแงไป จับตรงไหนก็เต็มไม้เต็มมืออากาศหนาวแค่ไหนก็กินทุกคืนมันอบอุ่นทุกครั้ง
โอเคก็น่าจะไม่มีเพิ่มแล้วล่ะ ก็น่าจะไม่มีเพิ่มเอ้ยมีเพิ่มมาว่ะเคเฮ้ย เฮ้ยโอ้ มึงอีกชิ้นหนึ่งดิ มึง drop อีกชิ้นหนึ่งดิ มึง drop อีกชิ้นหนึ่งมึงเท่าคอร์สเลยเอาดิ เอาดิวะ มึง drop มาอีกชิ้นหนึ่งมึงเท่าคอร์สเลยเอาดิ เอาดิอีกชิ้นหนึ่งเร็วๆกราฟจะหมดแล้ว เอา ยี่สิบสี่เพื่อนอีกชิ้นเดียวยี่สิบห้าเพื่อนเพื่อนกราฟจะหมดแล้ว เพื่อน ไอ้เหี้ยกราฟหมดเลย <laughs> แต่กูกลับบ้านไม่ได้ด้วยโอ้โหเอาเลยเพื่อนลุมกูเลยเอาเลย เอ้ย แม่งโคตรเอาเลยว่ะคือคอร์สเต็มตัว แม่ง drop ยี่สิบห้าชิ้นกับผมไม่มีคอร์สสักชิ้นเลยอ่ะแม่ง drop ยี่สิบสี่ชิ้นอ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ สถิติผมผมมานะ ตามที่ผมเคยมากำหนึ่งได้ยี่สิบห้าชิ้นนะ เอออันนี้แม่งแบบ เกือบเท่าสถิติเลยอะแบบมาปกติอะ อุ้ยเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมานับให้ดูเลยก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมานับให้ดูเลยก็ได้นะ คือมันได้เยอะเอ้ยโอ้โหอันนี้ไม่ได้ว่ะมันต้องเป็นเอ่อ มันมันต้องเป็นตัวพ่อค้าว่ะ โอเคก็เดี๋ยวออกมานับให้ดูเลยนะ ยิงก่อนอะไรเราจบคลิปแล้วจะไปตัดคลิปแล้ว อ่าดูนะ กำแรกอ่ะคือผมได้มายี่สิบห้าใช่ไหมรอบแรกคือเฮ้ย มันมีทันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาผิดธนูแล้วมึง อ่าแปดแปด แปดสามยี่สี่ยี่ห้านี่นะยี่สิบห้าชิ้นเดี๋ยวผมจะ อันนี้คือกำที่ใส่คอสตูมนะ เฮ้ยแล้วเอาเนี่ยมันเข้าอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ยี่สิบห้าชิ้น เอาโอเคก็อันเนี้ย รอบแรกอันนี้ผมใส่ costume นะ costume ร้อยเปอร์นะ costume จัดเต็มเลยนะได้มายี่สิบห้าชิ้นนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ผมถอดคอร์สเนี่ย ไม่ใส่คอร์สสักชิ้นเลยนะ ผมไปอ่ะ แล้วก็ได้มาอีกน่าจะยี่สิบสี่ป่ะ น่าจะยี่สิบสี่แหละผมน่าจะนับไม่ผิดนะ เนี่ย เดี๋ยวจะต้องระวังหน่อยเพราะมันมี มันมีอาธนู ของผมอยู่ด้วย ใช่ไหมเนี่ยยี่สิบสี่ชิ้นแปดสามยี่สิบสี่เห็นไหมอันนี้คือในรถเข็นยี่สิบห้าชิ้นดู อันนี้แบบใส่คอร์สนะครับผมนะอันนี้คือแบบใส่คอร์สและอันนี้แบบไม่ใส่คอร์สนะ <laughs> คือแม่งต่างกันชิ้นเดียวเลยนะ <laughs> ใส่อ่าใส่ของครบเพิ่มมาหนึ่งชิ้นน่าลงทุนเกิน <laughs> อ่าบางทีมันก็เปรียบเทียบไม่ได้นะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้อาจจะเป็นความฟุกของผมก็ได้นะอาจจะเป็นจังหวะเพราะว่าการที่ฟาร์มเนี่ยได้น้อยเยอะต่างกันทุกกรรมนะมันต่างกันอยู่แล้วนะไอจังหวะนี้อาจจะดีก็ได้ไอจังหวะที่ผมเนี่ยไม่ใส่คอแล้วได้ยี่สิบสี่ชิ้นเนี่ยอาจจะดีก็ได้อ่าใส่คอแล้วได้ยี่สิบห้าชิ้นอาจจะเป็น rate ปกติก็ได้นะครับผมก็ลองมาเปรียบเทียบให้ดูขำๆนะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ ผมก็มี คอมห้าสิบเอ็ดชิ้นเอาไว้ตีบวกคลิปวิดีโอต่อไปแล้วนะครับผมนะโอเคก็ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะครับผมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะส่วนคลิปวิดีโอหน้าก็น่าจะเป็น ตีบวกคอมนี่แหละครับผมง่ายดีนะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผม